วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสี่ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงติดตามงานโครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ แบ่งเป็น สาม ห้อง คือวังสระปทุม สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาพระราม แปด กรุงเทพมหานคร และสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จังหวัดเพชรบุรี โอกาสนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ของมูลนิธิชัยพัฒนา ตั้งอยู่ที่หมู่ หก ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ครอบคลุมพื้นที่ สามร้อยสี่สิบ ไร่ ซึ่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานไว้มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานในการพัฒนาพื้นที่ ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่เสื่อมโทรม พื้นดิน แห้งแล้ง เสื่อมคุณภาพ เพื่อให้เป็นศูนย์การพัฒนาด้านการเกษตรที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม การชลประทาน เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจ โครงการได้ดำเนินงานในด้านต่างๆ อาทิ การจัดทำแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ผู้มาศึกษาดูงาน โดยส่วนที่เป็นพื้นที่แปลงเกษตรได้จัดทำในรูปแบบวนเกษตร เพื่อให้เห็นว่าวนเกษตรสามารถนำมาใช้ในพื้นที่ไม่ต้องกว้างใหญ่หรือปลูกข้างบ้านก็ได้ โดยได้ปลูกป่า สาม อย่าง ประโยชน์ สี่ อย่าง ได้แก่ไม้ใช้สอย เช่นสะเดา ไม้ผลหรือไม้กินได้ เช่นมะรุม มะเฟืองกล้วย ไม้เศรษฐกิจ เช่นไม้สัก ในส่วนของแปลงนามีการปลูกข้าวใช้วิธีการปักดำ โดยพันธุ์ข้าวที่จะใช้มีพันธุ์กขสี่สิบเอ็ด พันธุ์กขสี่สิบสาม และพันธุ์กุหลาบแดง โดยแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ของโครงการมีสองแปลง สำหรับแปลงที่ทอดพระเนตรนี้เป็นแปลงที่สอง ที่มีการลดขนาดสระเก็บกักน้ำเหลือประมาณร้อยละสิบสองของพื้นที่ ตามที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระราชกระแสแนะนำไว้ว่าทฤษฎีใหม่ให้มีการยืดหยุ่นได้ เช่นถ้าพื้นที่ไหนมีแหล่งน้ำเพียงพอที่จะมาเติมสระได้ ก็สามารถลดขนาดสระลง เพื่อใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีโครงการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ ซึ่งผลผลิตนำไปจำหน่ายให้แก่ชุมชน และผู้มาศึกษาดูงานในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด รวมทั้งมีการปลูกสมุนไพร อาทิไพล เสลดพังพรและโปร่งฟ้าซึ่งมีสรรพคุณในการช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ขับลม อาการไอ แก้ไข้ โดยได้นำมาแปรรูปเป็นชาโปร่งฟ้า และยาดมสมุนไพรโปร่งฟ้า ตลอดจนการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร และการเพิ่มมูลค่าของสินค้าจากผลผลิตที่ได้จากโครงการ เช่นยาหม่องชนิดต่างๆ น้ำมันไพล รวมทั้งมีสินค้าจากร้านพัดพัด จำหน่ายแก่ผู้ที่สนใจ โครงการยังมีดำเนินกิจกรรมแปลงเกษตรผสมผสานที่มีความหลากหลายของพืช ระบบปลูกข้าว ซึ่งขณะนี้แปลงนาบางส่วนได้ปรับเป็นนาบัว ปลูกบัวสัตบุตร ตัดดอกจำหน่ายและนำใบบัวไปทำข้าวห่อใบบัว ปลูกพืชไร่เช่นอ้อย และการปลูกแฝกรวมร่วมกับไม้ผล ตลอดจนการใช้ประโยชน์จากทุกพื้นที่ที่ว่างอยู่ เช่นตามหัวแปลงจะปลูกพืชผักสวนครัวหรือไม้ดอก เพื่อเป็นตัวอย่างให้ผู้มาศึกษาดูงาน เพื่อนำองค์ความรู้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ของตนเอง ในชุมชนและหน่วยงานต่างๆ โดยแต่ละปีจะมีประมาณ สองหมื่น คน แต่จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้จำนวนลดลงมาก สำหรับความก้าวหน้าการดำเนินงานด้านบริหารจัดการน้ำ สถานการณ์น้ำในโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการดำเนินงาน โดยมีปริมาณน้ำฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกว่า หนึ่งพัน มิลลิเมตร ส่วนการฟื้นฟูแหล่งน้ำของโครงการได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เช่นมูลนิธิอุทกพัฒน์ กรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน และศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินงานการฟื้นฟูโดยการขุดลอกความยาวรวม สามพัน เมตร ก่อสร้างฝายทดน้ำสองแห่ง และก่อสร้างอาคารท่อเหลี่ยมแบบมีฝายน้ำล้น สาม แห่ง นอกจากนี้มูลนิธิอุทกพัฒน์ได้เสนอแนวทางการทำป่าเปียก เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้พื้นที่และป้องกันไฟป่า ซึ่งงานป่าไม้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายจะได้สำรวจพิกัดพื้นที่เพื่อดำเนินการต่อไป ในการนี้ผู้อำนวยการโครงการได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวห่อใบบัวสวนสมเด็จ ซึ่งนำผลผลิตจากโครงการมาแปรรูป การบรรยายแบ่งเป็น ห้า ตอน ตอนที่ หนึ่ง มีนายเกษมจันแก้วองคมนตรี ผู้อำนวยการโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งดำเนินงานแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ให้ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีการกำจัดขยะและการบำบัดน้ำเสีย ใช้หลักการธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ทำเองได้ง่าย เพื่อการประยุกต์ใช้ในระดับชุมชน มีจังหวัดเพชรบุรีเป็นศูนย์กลาง ผลประโยชน์จากการดำเนินงานพบว่าคุณภาพน้ำของแม่น้ำเพชรบุรีดีขึ้น ระบบนิเวศป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง มีสัตว์น้ำสำคัญทางเศรษฐกิจมากขึ้น ทั้งชนิดและปริมาณ ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบโครงการ เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาวิจัย ฝึกอบรมให้กับผู้สนใจในทุกระดับ สร้างงานวิจัยในเชิงลึก เป็นที่ยอมรับในวงวิชาการ ทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรื่อง และมีผลงานตีพิมพ์วารสารเป็นที่ยอมรับในวงวิชาการ รวม ห้าร้อยสี่สิบห้า เรื่อง ตอนที่สองเป็นการรายงานผลงานวิจัยและการปรับปรุงพื้นที่โครงการ อาทิการจัดตั้งสถานีอุตุนิยมวิทยาใกล้ผิวดิน เพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานี ส่วนประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียในเมือง พบว่าน้ำเสียที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี ส่งไปบำบัดที่โครงการได้ไม่ทั้งหมด เนื่องจากระบบระบายน้ำเสียยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพราะเมืองขยาย ส่วนปลานิลในบ่อบำบัดนำมาประกอบอาหารได้ปลอดภัย ด้านการวิจัยแปลงพืชบำบัดน้ำเสีย ปัจจุบันนำพืชที่ปลูกในระบบบำบัดเดิมออก พลิกหน้าดินเพื่อฟื้นฟูโครงสร้าง และองค์ประกอบทางเคมี พันธุ์พืชที่เลือกปลูกเพิ่มเติม จากเดิมมีธูปฤาษี พุทธรักษา และพืชตระกูลหญ้า ได้ปลูกต้นอ้อที่วิจัยแล้วว่ามีประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสีย เป็นแหล่งอาหาร และที่อาศัยของนกประจำถิ่น และนกอพยพ ตอนที่สามเป็นการรายงานผลการวิจัยการเปลี่ยนแปลงความร้อนในป่าชายเลน และสภาพป่าชายเลน รวมถึงการพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน เส้นทางมัจฉาบาทา ระยะทาง แปดร้อยหกสิบ เมตร มีศาลาพักและหอคอย ภูมิทัศนาสูง เจ็ดจุดห้า เมตร เป็นจุดชมวิวมองเห็นเรือนยอดของป่าต้นโกงกาง ต้นแสม และทะเลอ่าวไทย จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และเป็นแหล่งดูนกที่สำคัญอันดับสองของประเทศ นอกจากนี้ชุมชนโดยรอบยังเข้าไปใช้ประโยชน์และเก็บหาสัตว์น้ำ เช่นน้ำขึ้นหาปูแสม น้ำลงหาหอยปากเป็ด หอยแครงและหอยตลับ ต้นธูปฤาษีจากโครงการนำไปสานเป็นตะกร้า จำหน่ายหาเลี้ยงชีพได้ตลอดทั้งปี ตอนที่สี่เป็นการรายงานผลการดำเนินงานของห้องปฏิบัติการวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อม มีเรื่องที่น่าสนใจ เช่นการเตรียมตัวอย่างน้ำ ดิน และพืช เพื่อวิเคราะห์ตัวอย่างทางกายภาพและเคมี การวิเคราะห์ตัวอย่างจุลชีววิทยา และตอนที่ห้าเป็นการรายงานแนวทางการดำเนินงานโครงการในอนาคต ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา มีนักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าศึกษาดูงานแล้วมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน นอกจากนี้ยังมีศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการกำจัดขยะ และบำบัดน้ำเสียตามแนวพระราชดำริส่วนภูมิภาค ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ช่วยขยายองค์ความรู้สู่ชุมชน สร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม และมากกว่า สี่ร้อย หน่วยงาน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชปฏิสันถานกับนักวิจัยและเจ้าหน้าที่โครงการเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชดำริให้ก่อตั้งโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ก็โปรดเกล้าที่จะมา จะให้ทำศูนย์นี้ก็ นับว่าทำมา สามสิบกว่าปีก็ ก็ได้ ได้ประโยชน์ คือเป็นที่ที่ทรงเลือกคัดเลือกเอง ก็ เราก็ อยู่มาก็ทำทำถวายต่อมาจนก้าวหน้าอย่างนี้ก็ เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ก็ขอให้ทุกท่าน ได้ทำต่อไปแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ ส่งผ่านความรู้ให้แก่ บุคคลรุ่นหลังให้ทำทำให้ สร้างความก้าวหน้า นอกจากจากประเทศเราแล้วก็เพื่อที่จะได้เกิดความรู้ใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อ โลกในส่วนรวมอยู่ต่อไปก็ขอบคุณทุกท่าน